กันไปเท่าแล้วหัว เฮ็ดงามเด้ เห็นบ่
มันบ่เป็นเด้ปู่
ยังบ่เป็นบ่
บ่ มันคนละลานเด้
คนละลานบ่
เออ
ลานแนวใดอันนี้เป็น ลานของผมนี่
ตัวนั้น
คนละตัว
ตะวันตก
คุยกัน
ต้นใหญ่บ่
มันลานคนละสายพันธุ์ ตัวนี้มันบ่เป็นตัวนี้ เขาเจ้าเขาเบิ่งหลายคน
โอ้ เขาเจ้า
ลานบ่ ชื่อว่าลานบ่
ลานนี่ยังนะ มันคือจัง
ใส่กุดปูใส่ตัวใด
นี่แหละ
นี่บ่กุดหลังนี่
โอ้ กกอีหยังก่อนนี่
กกลาน
กกลานเพิ่นว่า
ลูกหลานบ่นี่
ลูกบ่ได้นี่ ลูกชายนี่ ลูกชายหลาน นี่ผู้เอื้อย
เอา คือกกตาลแท้
ผู้น้องหลาน
ว่าเป็นกกตาลเนาะ คันแม่นว่าอยู่บ้านเฮาก็ว่ากกตาล
ตายไปแล้ว เขาได้อยากมาถ่ายคลิป แต่ว่าพาเลาะถ่าย แต่ก่อนบ่ทันได้กางเต็นท์ได้อยู่ตลาดหลัง หลังถ้ำ เนี่ยพี่น้อง
ว่าจังได๋นะ มันอยู่ไปอยู่มาเนี่ย เขาก็จอง
ท่านก็วนอยู่ เออ เสียไปอยู่ผู้เดียวคืออันผู้อันศูนย์ว่าเนี่ย เริ่มดีผู้เดียว สี่ ธ.ก.ส. ผู้เดียวเดิน ผู้หนึ่งไปหลวดหวางอยู่วัดเถื่อ คือว่าผู้นั้น
วันนั้นนี่ฉันอยู่หนองคายเขาก็มานำ
เขามานำอยู่
ลูกน้องนั่นว่าเพิ่นบวช
เพิ่นบวชแต่ว่า
คำปลอมมีดิ
บวชยังมาสินานสิเขาว่า บ่เชื่อ บ่เชื่อ
เขาบ่เชื่อแล้ว คนหลายปีแล้ว
บวชพรรษาเดียว ข้อยไปลำแล้วข้อยก็มาบวช เขาเจ้าเสียดายนะ
ว่าก็พิตาบันไปบ่ได้ดอก
เออ
พิตาบันบ่เป็นรอยอยู่ ใครไปนำกัน
วันที่ 28 ธันวา เขามาหาอยู่กุฏิ
โอ้ย บ่ลำบ้านนี่เขาเจ้าก็จ้างไป แต่ปีกายปีที่ตัวบ่ลำหมู่เนาะ
เออ
บุญพระเวทได้เนาะ
ลำแล้วก็จ้างเลย
โอ้
อันนี้เพิ่นสิเลยสมโภชบ่เนี่ย เพิ่นก็จัดงาม
เออ อันนี้มันเป็นสมโภช
คือสมโภชเป็นบ่บาด
สมโภชวันที่เท่าใด
มือออกบ่ มือออกสิออกบ่
โอ้ อันงานปริวาส
เรื่องงานการปริวาส
เพิ่นบ่เลยสมโภชบ่ไปเทื่อเลย โอ้ เพิ่นตั้งจัดงามเนาะ
เออ จัดจังซี่คู่ปี
เออ
หัวก็เฮ็ดปีกายนี่ล่ะ
อยู่ในป่าในดอนแต่ว่าหั่น
ไปถ่ายทั้งผี ถ่ายทั้งผี ติดก็จะเรียกป่าไผ่
บ่ไปดอกข้างนั้น
ไปหดต้นไม้ก่อน
เออ